ภาพพี่น้องมวลซะก่อนอาจารย์แม็กกี้
โลโลโล
โอ้เตี๋ยโอ้ยเนาะ
<laughs> กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกๆท่านนะครับก็อีหยัง
โอ้ย พะเยาสันดอก
คอยว่าว่าฮั่นแล้วเดี๋ยวล่ะ
เอาเตี๋ย
ว่าสิว่าพี่น้องที่อยู่กาฬสินธุ์มาได้ลูกได้เมียได้ผัวอยู่พี่สันดอก
โอ้ตีโอ้ยเนาะ
ครับผม โอ้อันนี้ขึ้นเขตพะเยาแล้วครับ ป้าดข่อยรับมาแต่โดนข่อยลืมอ่านฮอดป้ายไหมเลี้ยวบ่เห็นป้ายไหม
ว่าอีหยังล่ะ
เอาก็ยังว่าป้ายอันป้ายเขาเขียนไว้ข้างทางพะเยา23 กิโลเมตรพนตื่นขึ้นมาไหม
มาสร้างคืนพ่อแท้
คิดว่านะ
เดี๋ยวเบิ้งขึ้นรถกวนคอกคอกตั้งแต่ออกจากบันแพง
โอ้ยไผหลักคอยติ
คอยนี่แล้ว
จะ โอ้ยพี่น้องหนาเวทีเข้ามาหลายไปอาจารย์
หลายแล้วเต็มแล้ว
ที่เต็มแล้วบ่
แต่ว่าพี่น้องเขาจะมันใหญ่มากไก่เด้
เอาใหญ่มาไก่ตัวพี่น้อง
ถามไปถามมาไม่ตอนร้อยเอ็ด
ครับผม
บ้านเชียงใหม่มีบ่พานาวา
โอ้บ้านเชียงใหม่กับมี
บ่มาจังไหนกวยไปหลงข้างอยู่เมื่อคืนนี่
จังหวัด ว่าจังไดไปลงทาง
พระอาจารย์เมื่อกี้วนอยู่ตลาดเมื่อคืน
ครับผม
แล้วก็ถามไปถามมาลูกข่อยอยู่สารคามพะนาวา
ครับผม
เลยถามขึ้นไปอันคุณแม่ครับคือพระกันใหญ่มาไก่แท้ว่าซั่น
เออ
บ่ได้ใหญ่มาไก่ครับพ่อแม่พามาอยู่นี่ตาน้อยว่าซั่น
นี่แล้วอันอีกประสบการณ์หนึงนี่คอยไปเจอยุร้านกับเขาคือกันนี่แล้ว
ว่าจังใดครับ
ไปกินอาหารตามสั่งกินลงท่านว่าจะกินบ่ท่านเพิ่นลงท่านนั่น
โอ้เนาะ
คนไปหลายโพด
เตรียมถุงมาให้ดีเบิดเด้อแต่ลงรถหิวเขาแห้งๆว่าซั่นเนาะ
ว่าสิห่อบ่ได้ห่อซ้ำไหม
อาจารย์ลอยงวกไส้งอกหัวอาจารย์เอาถุงมาว่าซั่นว่า สั้นพวดว่าซั่นถุงนี้ใส่ตำบักฮุงเด้อเฮา ถุงนี้ใส่กระปุ่นเด้อเฮา
เออ
ไปหอดปุ๊บไปยืนต่อคิวเฮียแตกซาซาโดนเติบถือถุงเปาขึ้นมาเว้ยบัด
ครับผม เออ
บ้าอาจารย์เฮาไปหากินตามสั่งบ่กินหัวมันดอกก็
จังว่าเดี๋ยวแล้วคอยอันไปพ่อยุลานตามสั่งคือกันเขาจะคอยบอกว่าแม่เอ้ยมือแรงไปเบิ้งเนื้อหมอลำว่าสันดอก
ครับ
เอาไผ่ล่ะพระเอกคอยก็เลยบอกว่าผมนี่แหละครับพระเอกว่าสันดอก
แล้วเราว่าจังไดบัดนี้
โอ้กูว่าไปหัวมันดอกพอนะ
โอ้ยคิดว่ามันสิเฝ้าขายเฝ้าเบิดเฝ้ามาเบิ่งพระเอกที่สนอกว่า
<laughs> ช่วงนี้นะครับผมอาจารย์มือเคาะได้ไหมหรือว่ายังไง โอเค
เพื่อนบอกว่าให้เราเล่นโฟกไปก่อน
โอเคโอเคครับผม
นะครับรอเวลาทำการแสดงจริงนะครับก็ประมาณ3 ทุ่มตรง
โอเคครับ
นะครับท่านสสจะเดินทางมาถึงนะครับช่วงนี้
เดี๋ยวช่วงนี้ฟังเป็นผลงานเพลงแบบลูกทุ่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยฟังเป็นผลงานเพลงในแนวของเผื่อชีวิตในแนวของหลายๆแนวนะครับช่วงนี้ก็ฟังเป็นเพลงลูกทุ่งกันซะก่อนนะครับ ก็สิว่าหลงล่ะค่ะ
อ๋อคือเป็นเท่านั้น
อันใหญ่หางเคียงเพิ่นอันเพิ่นว่าอ้ายพอสั่นข่อยก็เลยเป่าน้ำเพิ่นจะดอก
ไหลหาดกันเลย
มันไหลหาดกันเลยจะดอก
โอ้ยนอกกับแปดไว้ปันตาแดงดอกเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ก็ว่าอังสันเลยตกอกตกใจเบิด
อันงวดหนึ่งข่อยย่างไปเนาะ
ไปใส่ครับ
แต่กี้เป็นกระเทยนั่นล่ะ
ตะกี้เจ้าเนี่ยนะ
ข่อยนี่ล่ะเป็นกระเทย
โอ้แล้วสารภาพความจริงแล้ว
ข่อยและย่างไปหะนะ
ย่างไปเจ้าใด
ย่างไปพอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเด้
ครับเป็นเจ้าใดต่อ
ข่อยก็เลยถามเนาะได้ยินเพิ่นโสกันเนาะอ้ายอ้ายเฮ็ดหยังอยู่ค่ะว่าสั่นข่อยก็ถามเนาะ
ถามว่า เจ้าถามเขาเขาตอบว่าจังไดบัดนี้
กูกำลังเตะกระเทยอยู่
โอ้โห เจ้าตอบขึ้นมา
อันเตะมันตายรถได้ซุปกระเทยนั่นนี่ไกลๆแล้ว
โอ้ย กลับใจทันทีเลยวันตัวโอ้บริยานนักเลง
ก็เลยย่าน ครับผม
ครับอ้าว มวนซืนโฮเซลในช่วงแรกนะเว้าไปนั่ฟังเพลงไปพร้อมพี่น้องครับซ้ำหอดเวลาทำการแสดงนะครับเหมือน
แมน ครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้
ครับ
นะครับผมขอบคุณสตังค์ที่มอบให้ก็แล้วกันนะครับพอได้ต่อลมหายใจนะครับกลับบ้านวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผมจะได้เขายุดน้องพี่น้องตลอดสอดแจ้งกันแล้วกันเมื่อนี้เนาะ
ถ้าใคร แม่นเมื่อนี้อยู่น้ำพี่น้องจนฮอดซอดแจ้งขอรอ
ครับผม
พี่น้องจะเฝ้าเมื่อนี้จากกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มวลบมวลโกสาวฟังดังบ่ดังโอสาเชียหมอลำทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลิน
ครับผม
นะครับนำทีมโดยคุณพี่พรพิรดีนะครับ
ไผก็
พี่
ว่าโทษเจ้าอยู่เป็นเนาะ
เอาขันเอิ้นแม่เราสิจ่ายค่าโตบ่
บัดอยู่ทั้งลาคือเอิ้นแม่อยู่เนาะ
เอิ้นแม่ทั้งหันบ่ได้เราบ่จ่ายเงินแล้วว่ะ
แต่ที่โอ้อยู่เป็นเนาะแต่เราตีเจ้าอย่างหนึ่งแล้วว่า
เออ ฮะ
เราตีเจ้าอย่างหนึ่งวันต่อไป
ติว่าจังไดครับ
อยู่กำกัน2 ปีแม่ตีอย่างหนึ่งแล้วว่า
ติอีหยังล่ะ
ย่ามร้องเพลงให้ยิ้มแน่แล้วว่า
โอ้ มันยิ้มบ่ได้ครับมันซึ้งในอารมณ์อะครับ หาลังเทือมันซึ้งกำลังเพ่งซึ้งสิยิ้มจังไดเนาะ
เตเนาะอารมณ์ศิลปิน
มันต้องไห้แล้ว เออเป็นจังไดอาจารย์มือเคาะพร้อมไป เอาอีกวะเฮ้ยจังได อ๋อเพลงหยังเอาให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขาจากบาทนะ เอาเพลงซาซาเนี่ย
ปาดเสีย
ขอเสียงคนอกหักหน้าเวทีหน่อยจ้า
โอนน่ะปาดยกมือแกแดแกแด
เฮ้ย โพดโพเนาะ บุ้ยยกมือบ่หัน
ครับ
อย่าลืมเอามือ
ทั้งยกมือทั้งห้องได้บ้างนี่
เอามือยกมือที่ยกกันซอยเหลือเจ้าของก่อนเด้อ
ซอยเหลือแนวใดครับ
เอาซอยเหลือพาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินเองนี่ละซักผ้าซักแพร่
โอ้ เต้
สันตัว
ว่าเป็นซอยเพิ่นนั่นซะดอก
ครับผม
ไม่ยังน้อทางหน้าควักไวๆดีเนาะ
อีหยังนอ
<laughs> เดี๋ยว
เออแล้วแต่เล่าแล้วแต่เล่า
ครับผม
พี่น้องคอยตาหัน
พี่น้องเจ้า
พี่น้องคอยตาหัน
เอ้าไม่พี่น้องหลายแท้
เออพี่น้องคอยได้เจ้าซื้อหูจักว่าเราซื้อหยัง
ซื้อว่า
ไอ้จักไหม
จักหยังครับ
จักแล้วเราเป็นไผไหม
โอ้ยปานนั้นว่าพี่น้องจะขอจะจำซื้อกันบ่ได้อยู่ นะครับ
<laughs> ให้เขารักเธอครับ
สวัสดีทักทายพี่น้องทั้งไลฟ์สดทั้งอาจารย์ไลฟ์ชาแนลนำนะฮะ
ปาดไม่ฮอตไล่สดพุ่นน่ะ
แม่นครับทั้งช่อง YouTube บ่ว่าเช่นช่องรักอะไรได้เนี่ยใส่มือเจ้าแยกไป
ใช่ล่ะ
นี่เด้อกล้อง2ตัวมันตัวนั้นน่ะ
โอ้คนสวยพอนะ
แอดมินสวยๆยืนอยู่นี่พนาว่า
แล้วเบิ่งคือเขียดอีโมถือน้ำฝนมาสวย
เว้าบาปน้องนุ่ง